เขาฮ้องอยู่ใกล้ๆเขาสิมา เอาใส่กระตาข่อยโลด เขาเห็นเขาสิว่าเฮากันเก็บเห็ด อืมมันสิว่าเฮาเก็บเห็ดสิย่างใส่พวกนี้นะ ไม่ได้เฮาตัดขาเห็ดจ้ะ อืมส่ำนั้นล่ะ เออ ตัดขาเห็ดอยู่ข้างหน้านี่ล่ะนั่งอยู่ข้างหน้านี่ เฮาบ่ได้อันนั่นงามหลาย เอาออกอีกโลดให้มันขาวจันพอนโลด เข้ากระตาจะงาม อืม อืม เข้าในกระตาจังขาวจันพอน อย่าทิ้งลงแม่เบิ่งแหน่แม่ดอกไปทางใดนะอืม
โอ้ว่ะ
ดอกน้อยดอกใหญ่ ขวางกันอยู่ ก็เลี้ยงงามๆแน่ค่ะ
ยังไม่มา
อืมก็เลี้ยงตะเนาะ อืมตัดจ้ะ อืม อืมอืมเท่านั้นจับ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 ลงโลดเออ เอาล่ะ อืม อืมจังละเอาโลด มาละคนมาแล้วเร็ว เขานึกว่าเขาเก็บเห็ดมันย่างใส่เลยจ้ะ ตั้งอยู่ที่เขานั่งตัดขาเห็ด ห้องกันแตกสวดๆเต็มอยู่เอาจากเทื่อแน่ดอกน้อยๆนี่เลยสิเทียถม
ผมอ่ะ <laughs> ใส่นี่ว่ะ
อืม อืม
โอ้ย
โกนหมด มีไหม
หมดแมงกิน
อืม
โอ้ยเห็นได้เป็นตะยีตนเลย
มันติดกันกับอันที่เจ้าห้องกันเด้
เออ
ถุงมือข่อยโยนลงกับตาโลด เฮาสิตัดไปเซฟให้เบิ่งเด้อจ้ะ เห็ดพวกขาแดงขาหยังเฮาสิตัดใส่ถุงไปเลยคนหลายเต็มป่าอยู่ เขาคิดว่าแม่นเฮาอั่นเก็บเห็ดนะเขาสิมาหาเฮานะ ย่างใส่เฮาโลด โอ้เผิ่งเหลืองพุ่นน่ะสามดอกสี่ดอกเรียงกันอยู่พุ่น นั่งตัดขาเห็ดอยู่ตาก็เลี้ยวเบิ่งเห็ดไป อันนี้เห็ดคันล่ม จะไว้ไปป่น
อ้อดอกเดียว
เห็ดอันหมวกส้มก็งามเนาะ
อืม
ตะปอแตดแปดหมวกส้มงาม
โอ้ยหัวหลุด
นี่ล่ะหัวหลุดดอกแรกที่ข่อยเตะเล่นหั่นเด้
ว่า อ๋อ
ข่อยว่าแม่นอันบ่แม่นเห็ด เอาลงถุงเจ้าอันนี้ไว้ไปไอลาด มึงตัดหมวกส้มอันน้อยๆนี่ลง อืมตัดปุ๊ดตัดปุ๊ดโลดหมวกส้มจ้ะ พอมึงเสพเด้น่ะเสพเด้น่ะ
ไปไปไป เออ
อืมอืม
หัวเออ เอาเสียบขายาว
อืม บ่เสียดายเด้อจ้าดอกอันนี้นะขาเห็ดส้มนะบ่เสียดาย เพราะว่าทั้งล่างมันก็แข็ง บ่เอา ไปก็กินบ่หมดคือเก่า งามเต็มกระตา เต็มกระตาเลยอืมงามขนาด